วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันนะครับทุกคน ตอนนี้ เฮ้ย ย่า นี่ ผมจัดการอยู่นะครับ เฮ้ย เลือดจะหมด เลือด โดนปรสิตอะ ตุยเลย <laughs> ปรสิตตุยเลยนะครับทุกคน ปรสิตมันตุย เอ้าตาย เอ้ย โอเค ตอนนี้ผม ไม่รู้ มันทำแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ แค่จะต้องจัดการปรสิตเท่านั้นเหรอ มันทำได้แค่นี้เหรอ คน มันไม่มีอะไรให้ผมทำแล้วอ่ะ โอ๊ะ ปรสิต โอ๊ยโอ๊ยเลือดผมจะหมดแล้วโอ๊ะ คุณผมเลือดจะหมด เหลือสีเหลืองแล้วโอ๊ย เฮ้ย ถ่ายรูป ชมตอนนี้พวกเรา โดนปรสิต คนที่ถูกปรสิตมานะครับ ตอนนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ อีกด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วย โอ้กดยังไงอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องกดยังไงอ่ะ วาดรูปดีกว่า มันปิดยังไงอะฮะ ไม่รู้วิธีการปิดเลย